สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับอิงอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Isuzu เมโทรงามวงวานนะคะ วันนี้อิงก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 43 นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้างานนะคะ ก็จริงๆงานก็จัดขึ้นวันที่ 23 มีนาจนถึงวันที่ 3 เมษายน 2565 นี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากมาเดินภายในงานนะคะ หรืออยากมาชมรถ Isuzu ของเรานะคะ ก็มาไม่ยากเลย งานของเราก็จะอยู่ที่ Challenger 1-3 นะคะ แล้วก็ การเข้างานก็ไม่ได้ยากนะคะ นี่ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีบัตรอันนี้อยู่แล้วนะคะ สามารถ สแกน QR code ลงทะเบียนมาจากที่บ้าน แล้วก็โหลดแอปหมอพร้อมมายืนยันก่อนเข้างานได้เลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่มีบัตรก็จริงๆ ติดต่ออิงเข้ามาได้ หรือว่ามาซื้อบัตรหน้างานนะคะใบละ100พร้อมกับโหลดแอปหมอพร้อมนะคะ เพื่อยืนยันสิทธิ์การเข้างานนะคะ เข้าไปดูบูธ Isuzu ของเรานะคะว่ามีรถรุ่นไหนมาให้เพื่อนๆเลือกดูกันบ้าง เลือกชมกันบ้าง เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในบูธ Isuzu แล้วนะคะ เดี๋ยวอิงจะพาไปดูนะคะ ว่าภายในบูธนะคะ มีรถรุ่นไหนมาโชว์กันบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ บริเวณหน้าบูธนะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยค่ะ V-Cross นะคะ สองคันเลย มีทั้งแบบแต่งมาให้ดูนะคะ แบบดุดันพร้อมลุยนะคะ กับแบบรถเดิมๆนะคะ เป็นสีเทาโอเพกทั้งสองคันนะคะ ถัดมาก็เป็น รถครอบครัวนะคะ พระเอกของเราคือ m ิ X นะคะ มีมาโชว์ 3 คันนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะรุ่น นะคะ แล้วก็คันไปก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ รุ่น Active แต่คันนี้สีขาวมุกมาพร้อมแต่งฝากระโปรง แล้วก็ล้อแม็กมาเลยคันนี้ รอเลยนะคะ คันถัดมาก็จะเป็น m ิ X นะคะ Ultimate เหมือนกันสีดำนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูคันบนเวทีนิดนึงนะคะ คันที่อยู่บนเวทีก็จะเป็น V-Cross นะคะ สีเทาโอเพกนะคะ ก็จะเป็นแบบพร้อมแต่งแบบแนวโหดมาอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ดุดันพร้อมลุยมาเลยทีเดียว ถัดมาก็จะเป็น2ประตูนะคะ คันนี้สีเหลืองนะคะพร้อมแม็กแต่ง สายซิ่งมาเลยทีเดียว อ่ะ คันต่อไปนะคะก็จะเป็นX Series Speed 2 ดอนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น X Series Highlander นะคะ สีขาวมุกนะคะ แล้วก็จะมี สีน้ำเงินคันนี้นะคะ ก็จะเป็น Highlander 4 ประตูนะคะ เกรด M นะคะ ต่อไปก็จะเป็น Space Cab นะคะ 1.9 LDA สีดำนะคะ แล้วก็คันสุดท้ายก็จะเป็น Cab 4นะคะ 1.9 LDA สีขาวคันนี้เลย โอเคค่ะ ก็ วันนี้ก็พาชมบรรยากาศบูธ Isuzu แล้วนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมาดูรถภายในบูธของเรา แล้วก็ใครที่สนใจโปรโมชั่นและแคมเปญดีๆอยู่นะคะ ก็สามารถมาพบกับอิงได้นะคะ ภายในวันที่ 1 2565 นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ